สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ โลกกว้างกับภาษาไทย รายการที่นำเสนอเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจ เกี่ยวกับภาษาไทยในแง่มุมต่างๆนะครับ กับผมอาจารย์ดร.ธนพล เอกพจน์ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เราพบกันทุกๆวันอังคารนะครับ เวลา 8 นาฬิกา ถึงเวลา 8:30 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ FM 107.25 MHz ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ที่ทาง YouTube ช่อง NURADIO หรือผ่านทางเพจ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาไทยเนี่ยจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกันในการอวยพร ซึ่งถือว่าเป็นการใช้ภาษาที่มีอิทธิพลนะครับต่ออารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกนะครับของผู้รับสาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการอวยพรเป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับ ที่คุณผู้ฟังเองน่าจะเคยอวยพรใครสักคนหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำอวยพรพวกนี้มันมีคุณค่านะครับ แล้วก็มีพลังอย่างยิ่งเลยต่ออารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกของผู้รับสาร แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะขอพูดถึงในเรื่องของความหมายกันก่อน คำอวยพรนะครับก็คือคำที่พูดออกมาจากใจ เพื่อส่งถึงความปรารถนาดีนะครับ จากเราเองซึ่งเป็น ผู้ส่งสารนะครับ ไปยังผู้รับสาร เช่นในสถานการณ์ที่อวยพรเพื่อน ก่อนเข้าห้องสอบเราอาจจะพูดว่าโชคดีนะทำได้แน่นอน หรือบางทีเราไปเยี่ยมผู้ป่วย หรือไม่สิ สมมติว่าเราอาจจะเป็นคนป่วย แล้วก็มีคนมาอวยพรเรา เขาก็อาจจะพูดว่าขอให้หายไวๆนะครับ ซึ่งคำอวยพรนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความเอื้ออาทร แล้วก็ความห่วงใยนะครับก็คือความปรารถนาดีจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารนะครับ คำอวยพรมีความสำคัญแล้วก็คุณค่าในหลายด้านเลยนะครับ 1. พลังทางใจครับ คำอวยพรเนี่ยจะช่วยให้ผู้ฟังเกิดกำลังใจ มีความหวัง หรือความมั่นใจขึ้นมานะครับ เช่นตัวอย่าง อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ขอให้สอบผ่านด้วยดี หรือตัวอย่างที่บอกว่าขอให้หายป่วยเร็วๆนะ นอกจากนี้นะครับคำอวยพรยังมีความสำคัญแล้วก็คุณค่าในเชิงที่ว่าเชื่อมสัมพันธ์ทางสังคม ก็คือการสร้างความอบอุ่น ความผูกพัน แล้วก็ความเอื้ออาทรระหว่างบุคคล ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำอวยพรในงานแต่งงาน เช่นบอกว่า ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันยาวนาน ร่มเย็นเป็นนะครับ หรือในประเด็นถัดมานะครับ คำอวยพรเนี่ยยังสะท้อนให้เห็นถึงค่านิยม แล้วก็วัฒนธรรมไทยในเชิงเรื่องของความสุภาพ หรือว่าความห่วงใยผู้อื่นนะครับ เช่นคำอวยพร แบบโบราณนะครับที่บอกว่าขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะแล้วก็พละ นะครับ นอกจากนี้นะครับคำอวยพรยังมีความสำคัญอย่างยิ่งเลย ในยามที่มนุษย์เราเนี่ยหรือว่าตัวเราเองเนี่ยเกิดวิกฤตนะครับเพราะว่าคำอวยพรเนี่ยสามารถที่จะให้กำลังใจแล้วก็ความหวังในช่วงเวลาที่ชีวิตเจออุปสรรคหรือว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจได้เช่นตัวอย่างที่บอกว่าขอให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยความเข้มแข็ง นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับของความสำคัญแล้วก็คุณค่าของการอวยพร ถัดมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยคำอวยพรเนี่ยที่เราใช้กันในหลายโอกาสมากๆเลยนะครับ ในประเด็นแรกจะพูดถึงคำอวยพรในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับเช่นในเรื่องของการทำงาน สมมติว่าในสถานการณ์ก่อนการทำงานหรือก่อนการเริ่มงานนะฮะ หรือในการทำงานในแต่ละวันของเราเนี่ยเราอาจจะมีการ กล่าวอวยพรใครสักคนหนึ่ง หรือใครสักคนหนึ่งกำลังกล่าวอวยพรเรานะครับดังตัวอย่างที่บอกว่าวันนี้ขอให้ทำงานราบรื่น เจอแต่สิ่งดีๆหรือเวลาเราจะเดินทางไปไหนมาไหนใช่ไหมครับ ก็อาจจะมีคนพูดกับเราว่าเดินทางปลอดภัยนะกลับบ้านอย่างสบายใจจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการอวยพรนะครับมันก็จะมีรูปภาษา ที่แตกต่างกันออกไปแต่ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยเป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีลีลาภาษาในการอวยพรที่แตกต่างกันออกไป หรือในการที่จะแข่งขันกีฬาก่อนแข่งขันกีฬาเนี่ยโค้ชนะฮะหรือว่าเพื่อนๆเราหรือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนที่มาให้กำลังใจเราเนี่ยอาจจะพูดว่าขอให้เล่นด้วยความมั่นใจ สนุกและชนะใจตนเองนะ ครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนถึง ความห่วงใยนะครับแล้วก็ค่านิยมในสังคมเราด้วย ถัดมานะครับจะเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญส่วนตัวนะครับเช่นวันเกิด ในวันเกิดเนี่ยเราก็จะมีคำอวยพรนะครับที่เรามักจะได้ยินติดหูกันเป็นประจำใช่ไหมครับเช่นบอกว่าสุขสันต์วันเกิด หรืออาจจะมี การขยายต่อไปอีกว่าสุขสันต์วันเกิดขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสดใสทุกคืนวัน นะครับ หรือในเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เกี่ยวกับครอบครัวด้วยเนาะแล้วก็ส่วนตัวด้วยนะครับเช่นมีการอวยพรบอกว่าปีใหม่นี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆการงานก้าวหน้าครอบครัวอบอุ่น แล้วก็ร่ำรวยเงินทอง อันนี้จริงๆเนี่ยเรื่องของคำอวยพร เราเป็นผู้ใช้ภาษา ก็สามารถที่จะดีไซน์ออกมาได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้น หรือในงานมงคลในเชิงของการแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ หรืองานบวชนะครับก็มีการกล่าวอวยพรเช่นเดียวกัน ในงานแต่งงานนะครับตัวอย่างบอกว่า ขอให้ครองรักกันอย่างยาวนาน แล้วก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับหรือในงานขึ้นบ้านใหม่นะครับบอกว่าบ้านนี้ขอให้บ้านนี้จงเป็นร่มเงาแห่งความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไป หรือในงานบวชนะครับเช่นมีตัวอย่างบอกว่า ขอให้การบวชครั้งนี้เป็นบุญกุศล นำความสว่างไสวมาสู่ชีวิตของท่าน หรือแม้กระทั่งการศึกษาก็ตามนะครับรวมถึงการทำงานนะ ในการรับปริญญาเนี่ยในงานรับปริญญาเนี่ยก็จะมีการให้คำอวยพรเนาะกล่าวให้คำอวยพรเนี่ย หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นบริบทกับเพื่อนอวยพรเพื่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอวยพรลูกหรือหลานนะครับอันนี้จากตัวอย่างในงานรับปริญญาก็มีใจความที่บอกว่าขอให้ความรู้ที่ได้รับเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตก้าวสู่ความสำเร็จที่มั่นคงนะหลาน อันนี้ก็จะเป็นการกล่าวอวยพรนะครับของอาจจะเป็นคุณยาย ใช่ไหมครับหรือว่าคุณตาที่อวยพรหลานที่รับปริญญา หรือในเชิงของการเลื่อนตำแหน่งนะครับเกี่ยวกับการทำงานนะครับก็อาจจะอวยพรว่ายิ่งสูงยิ่งมั่นคงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำอวยพรนะครับเกี่ยวกับการทำงาน หรือบางทีนะครับเราอาจจะเจอ ปัญหาอุปสรรคต่างๆอาจจะเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วย หรือว่าการสูญเสียอะไรบางอย่างเช่นการสูญเสียงานนะครับหรือว่าในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ ภัยพิบัตินะครับเช่นเกี่ยวกับการเจ็บป่วยเนี่ยก็อาจจะบอกว่าหายไวๆนะขอให้สุขภาพแข็งแรงกลับมาอีกครั้งนะครับ หรือในเรื่องของการสูญเสียเช่นสูญเสียงานเนี่ยก็อาจจะมีคนอวยพรในเชิงให้กำลังใจเราเนาะว่า ขอให้พบโอกาสใหม่ๆและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง หรือบางทีเราเจอเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัตินะครับเราก็อาจจะมีการอวยพร นะครับ เช่นสถานการณ์เกี่ยวกับแผ่นดินไหว หรือน้ำท่วมนะครับหรือสถานการณ์เกี่ยวกับสงครามเนี่ย ก็อาจจะมีการอวยพรนะครับในหลากหลายข้อความเลยยกตัวอย่างเช่นขอให้ทุกคนปลอดภัย และรวมใจฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน นะครับเหล่านี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าคำอวยพรก็จะเกี่ยวข้องกับความรักใคร่นะครับความเอื้ออาทร รวมถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในสังคมได้ จริงๆแล้วเนี่ยใน ภาษาไทยของเรานะครับมีตัวอย่าง คำอวยพรนะครับที่ อยู่ในบทกวีนะครับที่มีความสละสลวย เยอะเลยรวมถึงในวาทะของบุคคลสำคัญเนี่ยเราก็จะเจอในเรื่องของการใช้ภาษาที่สละสลวยในเชิงของการเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของภาพพจน์นะครับเช่นตัวอย่างที่บอกว่า ขอให้ชีวิตของคุณงดงามดุจดอกไม้แรกแย้ม อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับชีวิตนะครับกับดอกไม้แรกแย้ม หรือจากตัวอย่างที่บอกว่า ให้สุขภาพแข็งแรงดุจขุนเขาใจสงบดุจสายน้ำนะครับหรือคำอวยพรที่บอกว่าขอให้สำเร็จ สว่างไสวเหมือนดวงดาวนำทางชีวิตนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้อยคำก็จะมีความสละสลวยนะครับมีความเปรียบนะครับเป็นเรื่องของภาพพจน์นะครับพูดง่ายๆก็คือว่า คำอวยพรมีการใช้คำศัพท์ที่มีความหมายในแง่ดีแล้วก็งดงามแล้วก็ลึกซึ้งจริงๆครับ คุณผู้ฟังครับจะเห็นได้ว่าคำอวยพรเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะไม่ใช่แค่เพียงคำพูดธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นคำพูดที่มีพลัง ในการที่จะช่วยกระตุ้นความคิด ปลุกพลังกายพลังใจให้เข้มแข็งแล้วก็มีความมุ่งมั่นตลอดจนช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในสังคม คุณผู้ฟังครับโอกาสนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขล้นใจและพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่กับรายการโลกกว้างกับภาษาไทยในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับ